สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะเราก็จะพาไปเปิดป่าที่เขานกแก้วจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราก็เดินป่ามาเยอะแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเปิดป่าเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ เขานกแก้วเนี่ยก็เป็นเขาที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักค่ะ แล้วก็โดนปิดไปเป็นปีเลยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มกลับมาเปิดใหม่ เราก็เลยจะเป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่จะไปเปิดป่ากันนะคะ โดยทริปนี้เรามาจอยทริปกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะทุกคน ซึ่งคนที่ดูเราบ่อยๆก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับเรา <laughs> ก็เราเที่ยวกับใครก็ได้นะคะ นี่ค่ะก็คือยุ้ยนะคะ เป็นเพื่อนที่เรารู้จักเป็นคนชวนเราเองนะคะ ทริปนี้เราเดินทางจากกรุงเทพมากาญนะคะ มาถึงก็มานอนที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็เห็นเป็นวิวเขานกแก้วพอดีเลย มองจากข้างล่างก็สวยนะคะ พอตอนเช้านะคะ เราก็เริ่มออกเดินทาง ทริปนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนะคะ เป็นทริปที่แบบคนเยอะมาก เราไม่เคยเที่ยวกับคนเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ นี่เป็นครั้งแรก เราก็เดินผ่านวัดสามัคคีธรรมนะคะ ซึ่งในแผนเนี่ยตอนแรกเราจะนอนที่นี่นะคะ แต่ว่ามันมีงานพอดี ก็เลยไม่ได้นอนนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่นำทางเรานะคะ ก็จะมีนายพรานเดินนำหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับลูกหาบนะคะ ประมาณ สองสาม คนนะคะ คนอื่นก็คือแบกเองนะคะ เก่งมากๆเลย แต่เรากับยุ้ยจ้างลูกหาบกันสองคนนะคะ สองคน สิบห้า กิโลกรัมนะคะ เขาก็คิด หนึ่งพัน บาท สำหรับเส้นทางเดินนะคะ แรกๆมันก็จะเรียบๆไปก่อนนะคะ ก็จะเจอป่าไผ่นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มชันนะคะ แต่ว่าอุปสรรคไม่ได้อยู่ทางชันนะจ๊ะ มันอยู่ที่ทางเดินค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีทางเดินให้เราเดินไปสบายๆ ไม่ใช่นะคะ ป่านี้ไม่มีคนเดินมาเป็นปีนะคะ มันก็จะเป็นป่ารกๆ แล้วก็ไม่มีทางเดินจ้า ก็มีโอกาสหลงได้เลยนะคะ วันนี้ก็คืออากาศร้อนมากค่ะ ให้ดูช็อกโกแลตค่ะ ละลายหมดแล้ว
ที่นี่เดินยากเพราะว่ามันไม่มีร่ม ไม่ค่อยจะมีนะคะ แดดร้อนมาก แล้วมันร้อนจากเนี่ย <coughs> ไฟป่า รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เหนื่อย แดดร้อนมาก
<laughs>
ร้อนมาก ไปเดินป่าไหนก็ไม่เหมือนป่านี้นะ
สวย
เพราะว่าแบบมันไม่มีร่มให้พักเลยอะ
อืม <laughs> ถึงแล้ว
และแล้วก็ถึงแล้วจ้า เดินไป สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ ไปถึงตอนเที่ยงพอดีนะคะ ใครจะมาแนะนำว่าออกเที่ยงก็ทันค่ะทุกคน ไม่ต้องรีบมาตอนเช้ามันร้อนนะคะ เพราะว่านี่เรามาถึงตอนเที่ยงแล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไร ก่อนจะพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็รอหลายชั่วโมงอยู่นะคะ ไม่มีอะไรทำ หรือไม่ก็มาหน้าหนาวจะดีกว่าอย่ามาหน้านี้นะคะทุกคน ทริปนี้ก็เพิ่งไปมาล่าสุดนะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เราก็นอนรอเวลาพระอาทิตย์ตกนะคะ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะทุกคน เขาบอกว่าใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้รถติดอยู่
จ้าถือให้
ตอนนี้เราก็ถึงยอดเขาอะไรนะ
เขานกแก้ว
แล้วนะคะ ข้างบนสุดเนี่ยก็จะเป็นหินแบบแหลมๆนะคะ
เออนี่
เดินยากนะคะ
หินแบบนี้ คม
แต่ว่าเห็นวิวแล้วก็คุ้ม
ลมเย็นด้วยข้างบน
ใช่เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตก อ๋อ แบบซูมแบบภูเขา จะจับต้นไม้ก็จับไม่ได้ เป็นหนามทุกอันเลย ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอะไรเลย
จับหินก็ไม่ได้หินคม
เออ ตลกมาก จับหินก็ไม่ได้ จับต้นไม้ก็ไม่ได้นะทุกคน ดู คมมาก แล้วดูหิน พระอาทิตย์ตกทางนู้น แต่ว่าต้นไม้มันบัง อืม อู้อู้เขาขึ้นไปฝั่งโน้น
ไม่งั้นก็ไม่ไปเขาลูกนั้นแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
ตอนเช้าขึ้นอีกไหม
ก็อยากขึ้นอยู่นะ แต่ว่าอาการ
ตอนเช้าไปก็ได้นะ
หาข้าวนะ
ตอนเช้าแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้
เออว่ะไม่เป็นไรค่ะ มันเล็กนิดเดียว มันแรงแต่มันไม่ มันช้ำในเฉยๆอ่ะ
ปกติพี่คนหุงข้าว
ใช่ใช่
ตายแล้วผมไม่น่าเลย
พี่เบียร์เป็นอาจารย์พี่เบียร์เป็นอาจารย์เรา
กินข้าวไปได้
โอ้ยน่ากินมากเลย
ย่างให้หมดก่อนเลย
มองหน้าหน่อยค่ะเอ้ยให้มองกล้องหน่อยค่ะ
ได้
โอเค
ได้ไหม
พักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเย็นมากแล้วเดี๋ยวไม่อร่อย
อืม ครับขอบ
พี่ผมส่องไฟไหมพี่
นึกว่าถลายลงมาซะแล้ว
เพิ่มได้ไหมคะ
ขอไข่เจียว
ไข่เจียวไข่เจียวกำลังเจียวอยู่ครับ
หมดแล้วครับนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขายดีจริง
คนใดที่ถูกเจียว
อ๋อ นั่นคือวัดที่เรามาใช่ไหม
ใช่
เป็นจุดที่สไลด์สไลด์ลง <laughs> ระวัง อุปสรรคในการเดินนะคะ ต้องระวังนะคะ ไม้เลื้อย ทำให้ล้มได้ ตัวเองหันหน้ามาหน่อย ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
เกด
เกดเหรอ
ถ่ายรูปคู่กันไหม
ตอนนี้ก็ผ่านจุดชันๆมาแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเดินง่ายกว่าเดินกว่าเดิม
ไงที่เราไปอยู่
อันนี้มันมีกี่ตัวคะนกแก้ว
อะไรนะคะ
อันนี้
สภาพ มาถึงข้างล่างก็ มาที่ร้านค้านะคะ สภาพนะคะ